วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ที่บริเวณหน้าอาคารอำนวยการศาลากลาง จังหวัดเชียงใหม่ ทางบริษัทเชียงใหม่เบเวอเรจ จำกัด ได้นำน้ำดื่มสะอาดตราสิงห์ มามอบให้กับจังหวัดเชียงใหม่ จำนวน 1,500 แพ็ค รวมทั้งหมด 12,500 ขวด เพื่อสนับสนุนภารกิจดับไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายศิวกร บัวป้อง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายดุสิต พงศาพิพัฒน์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นผู้แทนในการรับมอบ โดยจังหวัดเชียงใหม่จะได้จัดสรรน้ำดื่มที่ได้รับมอบไปให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจดับไฟป่าในแต่ละพื้นที่ตามความเหมาะสม ซึ่งน้ำดื่มถือเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีพของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเป็นอย่างมาก เนื่องจากขณะปฏิบัติภารกิจดับไฟนั้น การดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ค่อนข้างยากลำบาก ต้องเผชิญกับอากาศที่ร้อนอบอ้าวจากเปลวไฟที่กำลังลุกไหม้ ทำให้ร่างกายมีโอกาสสูญเสียน้ำได้มากกว่าปกติ ดังนั้นน้ำจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในภารกิจดับไฟป่า โดยที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเชียงใหม่เบเวอเรจ จำกัด เป็นอย่างดีมาโดยตลอด ถือเป็นการช่วยเหลือสังคมได้เป็นอย่างดี